เรือได้ออกแล้วท่า อันนี้ท่าเรือ เกลินลุน ท่าเรือเกลินลุน เรือได้ออกไปแล้วจ้า แล้วเรือก็มาเทียบอีกลำหนึ่งแล้วไปพ่อลูก ไปขึ้นเรือพ่อลูก เรือเทียบท่าแล้วก็ขึ้นไป ไป เรือออกแล้วจ้า เรือออกแล้วมาย่าก็ เอ๊ะ ถอยออกจากเกลินลุนแล้วจ้า โอ้ กำลังหมุนกำลังหมุนเรือกำลังหมุน Kan inte gå ut.
Kan gå ut om du vill. Tryck på knappen, gå ut.
เอ้ย เราก็ แล้วเราก็มาโดยสารทางบนหัวเรือเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวยงามอู้ทางรถสวย ทางไหนก็สวยเด้อพี่น้องจ๋า ดูดูดู ว้าว เสียงคลื่นซัดสา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา ฉันพร่ำบอก ให้เธอเข้าใจ จริงจริง ท้องฟ้ามันก็ไม่ค่อยมีแดดเด้อันนี้ นั่งเรือ นั่งเรือ น้องไมญ่าพานั่งเรือชมวิว รอบเมืองสต็อกโฮล์ม เรือนี้ไปแบบสบายๆ ดูน้ำทะเล โอเค lovely เหลือเกิน oh my god โอ้คักเนาะพ่อใหญ่นี่ นั่งสบายอารมณ์เลยเนาะ เลี้ยวมาเบิ่งลูกสาวโอ้ยนั่งข้างหน้าต่าง ชมวิวเรือ อันนี้เรือจะไปไหนนี่ลูกโอ้มันจอดหลายท่าเนี่ย นู่นเรือใหญ่อยู่ทางนู่น อันนี้เรือสำราญ เออเรือสำราญก็ตามมา คุณนะควรนะ เที่ยวเรือสำราญ วิวสวยสวยพี่น้องจ๋า วิวเมือง Stockhlom สวยมากพี่น้องจ๋า ล่องเรือหารัก มาย่าล่องเรือหารัก ล่องเรือหารัก สวยสวยเนาะสวีเดนเนี่ย บ้านริมน้ำราคาโห ใน Stockhlom ไม่ธรรมดานะเนี่ย สกูตเตอร์ใครวะนี่ สวยสวยเนาะวิวตายแล้ว สวยจริงๆ ที่นี่ Stockhlom สวีเดนล่องเรือหารักกันนะจ๊ะ โดย by น้องไมญ่า กำลังเพลินฟังเพลงเลยล่องเรือไปด้วย มาถึงนักก้าแล้วนะจ๊ะ บ้านปู่ย่า วันนี้นั่งเรือมาเล่นบ้านปู่ย่า สวยงามจ้ะน้องจ๋า น้องมายามาล่องเรือหารัก พาคุณปู่คุณย่านะจ๊ะ ท่าจอดเรือ ที่นักก้า คุณชาย
Det är bara att sitta kvar. Båten åker in till stan. Whatever.
ร้านอาหารในเรือ ไปแล้วไปแล้ว
Vad är det bra?
ตอนนี้เราก็จะลงแล้วนะจ๊ะ ล่องเรือมานานแล้ว เราจะมาลงที่กรุงแทรกวาเดนนะจ๊ะ ถ้าจอดเรือเยอะๆเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจบทริปการล่องเรือ1 ชั่วโมงแล้ว เนี่ยเราจะลง ช่วงนี้แหละกรุงแทรกวาเดน Stockhlom สวยงามมาก อันนี้ราชวังนะ ราชวังเก่า นี่จะมาจอดแล้ว น้องมายาพาเพลิน พาจอดเรือแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ล่องเรือหารักจบทริป ถึงแล้วถึงแล้ว ดู การ ขนส่งเขาสิทันสมัย จบคลิปแล้วชอบก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ การคมนาคมในเมืองหลวงจ้าพี่น้องจ๋า เป็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆนะจ้าขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อโปรดติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะ ว่าจะพาไปเที่ยวไหน